คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการจราจรนะฮะบนท้องถนนเนี่ยแน่นอนนะฮะหลายคนก็จะนึกถึงตำรวจจราจรเป็นส่วนใหญ่นะครับในการอำนวยความสะดวกต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการบริหารรถเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและการแก้ไขปัญหาการจราจรจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับเรื่องนี้เองสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเราก็มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็แก้ไขมาโดยตลอดนะครับโดยในปีนี้ตั้งใจนะฮะว่าจะต้องสามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้มากกว่า5% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาคือ5%นี่คือแบบ5เท่ากันเลยทีเดียวนะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าจะแน่นอนนะฮะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านั้นมันอยู่ที่ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแต่อีกหนึ่งโครงการที่จะฝากคุณผู้ชมนะฮะในการขับเคลื่อนในตอนนี้นะครับนั่นคือสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยนะครับที่จะลดปัญหาการจราจรและการเสียชีวิตบนท้องถนนนะฮะโครงการนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามในตอนนี้กันครับ มาติดตามโครงการดีๆกันครับซึ่งแน่นอนเรื่องนี้นะฮะพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็เปิดเผยนะฮะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยภายใต้การนำของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มีการให้ความสำคัญเลยแหละในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกการจราจรการป้องกันและลดอุบัติเหตุตลอดจนลดการเสียชีวิตนะครับและบาดเจ็บบนท้องถนนและที่สำคัญนะฮะนั่นคือการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่ประชาชนนะครับและสังคมจึงได้มีการจัดทำโครงการผมชอบชื่อโครงการนี้มากสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยโดยก็มีการมอบหมายนะฮะให้พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขนี่แหละนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเป็นผู้ขับเคลื่อนครับแล้วก็เร่งรัดการติดตามประเมินผลโครงการให้บรรลุผลสำเร็จโอ้อย่างที่เห็นมีน้องๆหนูๆนะฮะแล้วก็มีภาคเอกชนนะฮะมีกตตร.มีมาสคอตนะครับมาร่วมด้วยคือหลากหลายเลยทีเดียวครับคือจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าทำไมต้องใช้เด็กๆเยาวชนหนึ่งเลยคือเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกตั้งแต่น้องๆยังอยู่ในวัยเด็กที่ยังไม่เคยขับรถมาก่อนเลยนะครับแล้วก็โตขึ้นไปจะได้เป็นพลเมืองดีที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยมีการ เรียนรู้เรื่องของการ CPR ด้วยนะแล้วก็เอาเด็กๆมาเรียนด้วยแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วนะครับโดยท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะท่านก็บอกว่าการดำเนินโครงการสุภาพบุรุษจราจรเนี่ยประชาชนสัญจรปลอดภัยนะครับ หลักๆเลยวัตถุประสงค์นะฮะก็ลดอัตราการเสียชีวิตและก็บาดเจ็บจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในแต่ละพื้นที่ตามเป้าหมายของสถิติการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับคือแน่นอนว่ายังคงเน้นย้ำดอกจันขีดเส้นใต้ว่าจะต้องลดให้ได้มากกว่าปีที่แล้วถึง5% นะครับหรือว่าสามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้มากกว่า10คนต่อปีเท่านี้ก็ถือว่าโครงการบรรลุผลสำเร็จไป ระดับหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะต้องสามารถลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลต่างๆตามเป้าหมายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดได้อีกด้วยนี่คือคุณบินนะครับก็มาร่วมด้วยนะฮะในโครงการครั้งนี้มาให้ความรู้เรื่องของ การทำ CPR นะฮะน่าจะทำให้สื่อมวลชนเองก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับได้มาพบเจอกับคุณบินบรรลือฤทธิ์นะฮะแล้วก็รวมไปถึงน้องๆหนูๆด้วยเนาะแล้วก็แน่นอนนะครับการลดอุบัติเหตุในช่วงนี้นะครับถือว่ามันก็เพิ่มขึ้นแหละจากปีที่ผ่านมานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มสุราเมาแล้วขับแล้วก็รวมไปถึงไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำโครงการนี้ขึ้นมานะฮะก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายด้วยไม่ว่าจะเป็นการจราจรระเบียบบังคับคำสั่งซึ่งก็มีทักษะในการปฏิบัติงานด้านการจราจรที่มันสูงขึ้นให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนั่นเองครับอย่างเช่นสมมุติว่านะการอำนวยการจราจรบนท้องถนนการควบคุมสัญญาณไฟผมคนหนึ่งบ้านอยู่แถว คุณผู้ชมครับปุณณวิถีอุดมสุขแล้วซอยปุณณวิถีเนี่ย101/1เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่แบบปล่อยสัญญาณไฟจราจรช้ามากแล้วก็รถติดมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะที่ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการจราจรเนี่ยจะสามารถบูรณาการนะฮะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเมื่อเห็นปัญหาการจราจรที่ติดขัดนั่นเองครับซึ่งก็ในครั้งนี้อย่างที่บอกกันไปนะครับก็มีการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนและก็ภาคีเครือข่ายด้วยอยากจะให้เกิดความร่วมมือกันนะฮะทั้ง 3 4 5 ภาคส่วนเลยครับเพื่อที่จะเสริมภาพลักษณ์นะฮะที่ดีต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติและที่สำคัญนั้นคือการสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจนะครับและหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่สายงานจราจรนะครับโดยในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทกลางนะครับคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด ร่วมบูรณาการการขับเคลื่อนโครงการ โดยสุภาพบุรุษจราจรจะต้องปฏิบัติตามหลักนะฮะ 5S ดังนี้นั่นก็คือ Smile นะฮะยิ้มก่อนเลยมี Smart นะฮะมี Salute นะครับแล้วก็มี Sweet Mile และสุดท้ายคือ Standard นั่นเองครับเพื่อที่จะเป็นการยกระดับในการปฏิบัติงานให้มีมาตรฐานเดียวกันนะฮะในห้วงตุลาคม 65 จนถึงปัจจุบันในตอนนี้เร่งรัดดำเนินกิจกรรมโครงการนี้ไปแล้วนะครับซึ่งประชาชนสัญจรโครงการปลอดภัยเนี่ยพื้นที่ของหน่วยตอนนี้เฉลี่ยแล้วนะครับถึง 1,500 กิจกรรมตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าได้รับความร่วมมือและการตอบรับจากประชาชนและสังคมเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยความเรียบร้อยด้วยและหวังว่าในอนาคตนะครับและปีข้างหน้าโครงการนี้จะสามารถเร่งรัดนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถลดจำนวนการเสียชีวิตบนท้องถนนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ครับก็ตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในการจัดทำโครงการสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัย ซึ่งเป็นโครงการที่เรามีความปรารถนาเป้าหมายก็คือให้ประชาชนนะครับสัญจรบนท้องถนนด้วยความปลอดภัยลดการเกิดอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จึงได้จัดทำโครงการสุภาพบุรุษจราจร ประชาชนสัญจรปลอดภัยขึ้นมาโดยกำหนดให้ทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศรวมทั้งกองบังคับการตำรวจทางหลวงดำเนินการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนะครับโดย ให้เจ้าที่ตำรวจนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นมาตรฐานมีความรู้ ผลสัมฤทธิ์ของโครงการเป้าหมายอยู่3ประการคือ 1ได้ความรู้ก็คือตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการจราจรจะต้องมีความรู้ผ่านการทดสอบของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2ก็คือการขยายความรู้ให้สู่พี่น้องประชาชนตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆให้มีความรู้ด้านการปฏิบัติตามวินัยจราจร นะครับเพื่อให้สัญจรบนท้องถนนมีความปลอดภัย 2ก็คือด้านของความปลอดภัยนะครับ ถนนทุกเส้นทางนะครับ มีการสำรวจตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับสามารถที่จะให้ประชาชนสัญจรผ่านไปมาได้ด้วยความสะดวกและก็ปลอดภัย ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบบนท้องถนนให้มีความปลอดภัยและเจ้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องมีความปลอดภัยเช่นเดียวกันและอันสุดท้ายที่สำคัญก็คือทำให้โครงการเกิดความยั่งยืนก็คือได้สุภาพบุรุษจราจรที่ต้องขับเคลื่อนดำเนินการโครงการดังกล่าวนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยจิตใจที่บริการสาธารณะว่าเราทำหน้าที่ด้านการจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สัญจรบนท้องถนนให้มีความปลอดภัยจากชีวิตและทรัพย์สินครับก็จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุในภาพรวมนะฮะก็ลดลงมานะครับลดลงมาโดยเฉพาะยิ่งของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มโครงการขึ้นไป จนเสร็จสิ้นโครงการเนี่ยทำให้ลดจำนวนผู้เสียชีวิตไปถึง268รายนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งแม้ว่าเราลด1รายก็ถือว่ามีความสำเร็จแล้วนี่ลดถึง268รายนะครับเป็นการลดความสูญเสียของประชาชนที่สูญเสียชีวิตซึ่งไม่เกี่ยวข้องเฉพาะผู้เสียชีวิตนะครับครอบครัวเขานะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะได้รับมีความสุขด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์และก็ตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ทำการขับเคลื่อนทุกสถานีตำรวจทุกภูธรจังหวัดในตำรวจภูธรภาคหนึ่งอย่างมีประสิทธิภาพและตำรวจทั่วประเทศก็ดำเนินการเช่นเดียวกันแต่ว่าของตำรวจภูธรภาคหนึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้กับทั่วประเทศได้ครับในช่วงเทศกาลซึ่งเราก็ดำเนินการมาทุกช่วงเทศกาลรวมตลอดถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนั่นคือด้านของการอำนวยความสะดวกการจราจรในแต่ละพื้นที่เขาจะรู้อยู่แล้วว่าปริมาณรถขาเข้าขาออกในช่วงวันกลับวันไป เส้นทางไหนมากน้อยอย่างไรเนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมการในด้านของการอำนวยความสะดวกการจราจรการเพิ่มช่องทางการเดินรถการออกคำสั่งเจ้าพนักงานจราจรเพื่อไม่ให้รถบรรทุกวิ่งในช่วงที่การจราจรคับคั่งรวมตลอดถึงการตั้งจุดตรวจด่านตรวจอำนวยความสะดวกต่างๆตามเส้นทางต่างๆไปสู่ภูมิภาคต่างๆครับครับ ทางสำนักงานชาติได้มีการฝึกครูแม่ไก่ก็คือเจ้าที่ตำรวจนะที่ประจำสถานีตำรวจต่างๆทุกสถานีตำรวจทุกภูธรจังหวัดและรวมถึงตำรวจทางหลวงนะเพื่อเป็นครูแม่ไก่ในการที่จะไปอบรมให้ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนตามภูมิภาคต่างๆพื้นที่ต่างๆให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านของการขับขี่รถให้ปลอดภัยเรื่องของกฎหมายจราจรการบังคับใช้นะครับต่างๆเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องและขณะเดียวกันนะครับเราก็มีการเพิ่มนะครับกฎหมายตามพรบจราจรแก้ไขใหม่เพื่อเพิ่มโทษกับบุคคลที่นะครับกระทำผิดการจราจรให้มี โทษสูงขึ้นเช่นการเมาแล้วขับทำให้เกิดอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บมันก็จะมีนอกจากจะมีความผิดตามพรบจราจรแล้วก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญาด้วยนะครับ